ผมจะเริ่มต้นอย่างนี้มากกว่ากับคนที่มาถามผมว่าเอ้ยสนใจลงทุนจะทำอย่างไร ผมบอกว่า คุณจัดชีวิตคุณจัดเงินของคุณเป็นสามก้อนหรือยัง เอาง่ายๆเลยสามก้อนแค่นั้นเองครับ
อืม
อย่างแรกบอกว่าเงินที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน คุณกันเงินอันนี้ไว้หรือยัง
อืม
เพราะบางคนเนี่ย ได้เงินเดือนมา มีเงินเดือนเยอะแค่ไหนก็ใส่ไว้ในบัญชี ใช้จ่ายก็ใช้ไป ถามว่าคุณเคยกันไหมครับว่าเดือนเดือนหนึ่งคุณคิดว่าคุณจะใช้เท่าไหร่
อืม
ถูกไหมครับ แล้วที่เหลือนี่คุณเหลือเอาไปลงทุนได้เท่าไหร่
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าการเลยครับ อย่างแรกคือเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งเนี่ยคุณจะใช้เงินพวกนี้เท่าไหร่
อืม
สมมุติว่าสมมติ สี่หมื่น บาท สี่หมื่น บาทเนี่ยแล้วคุณมีค่าผ่อนบ้านผ่อนรถอีกประมาณ สองหมื่น
อืม
เพราะฉะนั้นคุณมีความจำเป็นของครอบครัวคุณที่ต้องใช้จ่าย หกหมื่น บาทนะครับ เงิน หกหมื่น บาทเนี้ยคุณไว้ในบัญชีออมทรัพย์
อืม
หรือในไว้ในบัญชีกองทุนประเภทกองทุนบริหารเงินต่างๆ พวกมันนี่มาเก็ตต่างๆ ซึ่งมีความเสี่ยงต่ำมากเนี่ยนะครับ เรียกว่าเสี่ยงต่ำมากก็คือเรียกว่าใกล้เคียงกับเงินฝากออมทรัพย์เลยก็ว่าได้นะครับ
ครับ
พวกนี้เงินก้อนนี้คุณจัดไว้อย่างนั้น และคุณห้ามไปแตะมันห้ามเอาไปลงทุนในหุ้น ห้ามเอาไปซื้อกองผสม
อืม
ห้ามไปซื้อกองทองคำหรือว่าห้ามเอาไปเลยนะ เพราะเงินที่คุณต้องใช้หมุนในชีวิตประจำวัน
อืม
ก้อนที่สองผมบอกว่าคุณมีเงินสำรองยามฉุกเฉินของชีวิตคุณหรือยัง
อืม
ถามว่าเอ้ยเงินก้อนนี้ต้องเก็บไว้ทำอะไร ผมบอกว่าไม่รู้หรอกว่าทำอะไร เพราะถ้ารู้ไม่เรียกว่าฉุกเฉินมันต้องการแยกออกไปใช่ไหมครับ
<laughs> ครับ ครับ
ตรงนี้เก็บเท่าไหร่ หลักการตรงนี้มีอยู่ครับว่า สมมุติว่าคนที่ทำงานคุณเป็นอาชีพอิสระนะครับ เป็นเซลล์ขายประกัน แล้วคุณทำงานตรงนี้คุณต้องขับรถขับลาวิ่งต่างจังหวัดหรือวิ่งในกรุงเทพตลอดเวลาอย่างเงี้ย คุณมีความเสี่ยงของอุบัติเหตุ มีความเสี่ยงเกิดขึ้น
อืม
รายได้ของคุณก็ไม่แน่นอน มันก็ขึ้นกับตัว
อืม
ค่าคอมมิชชั่นตัวงานที่ทำก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติวันหนึ่งคุณประสบอุบัติเหตุไปนะครับ
ตัวงานที่ทำอืมครับ
หรือทางบ้านคุณเกิดอุบัติเหตุแล้วเกิดความจำเป็นต้องใช้เงินแล้วขอยืมเงินคุณไปอย่างเงี้ย คุณมีเงินให้เขายืมหรือเปล่า คุณมีเงินดูแลตัวเองหรือเปล่า ผมถึงบอกว่าคุณต้องการเงินประมาณ
อืม
สี่ถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายรายเดือน
อืมอ่ะอย่างเช่นว่าเมื่อกี้เราบอกไปตอนต้นว่ารายเดือนเราใช้สี่หมื่นบาท
สี่หมื่น บาทครับ
ตรงนี้อยู่ในก้อนที่หนึ่ง
ครับ
ก้อนที่เก็บไว้ยามฉุกเฉินก็คือควรสี่ถึงคูณหกเข้าไปอาจจะสัก
สองแสน
แสนสองแสน
อาตีประมาณ สองแสนก็ได้
อีกก้อนหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับอืม
ตอนนี้ สองแสนนี้ต้องเก็บไว้เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นอะไรขึ้นมาที่เช่นประสบอุบัติเหตุทำงานไม่ได้หรือรายได้ไม่เข้าหรือว่าอยู่ๆวันหนึ่งเกิด สิ่งที่ไม่คาดคิดคุณต้องออกจากงานนะครับคุณสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยสถานการณ์การใช้จ่ายปกติไปถึงหกเดือน
อืม อืม
ใช่ไหมครับ ส่วนคนที่บอกว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีครอบครัวมีพ่อมีแม่มีฐานะ แล้วก็สามารถหยิบยืมช่วยเหลือกันได้อยู่แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเก็บ ผมบอกว่าเก็บนั่นแหละดีแล้ว แต่ว่าคุณอาจจะไม่ต้องหกเดือนก็ได้อาจจะสักสี่เดือน
อืม
ก็พอ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ประกอบอาชีพอิสระ ต้องเดินทางมีความเสี่ยงสูง อาจจะต้องมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ
อืม
พอแบกแยกสองก้อนแล้วถามว่าก้อนที่สองเนี่ยเก็บไว้ในที่ไหน ผมบอกว่าก้อนที่สองเนี่ยคุณก็ต้องเก็บไว้ในที่ที่มันมีความเสี่ยง ต่ำๆ
ต่ำ
นะครับอาทิเช่นพวกกองทุนตราสารหนี้ที่สมมติฝากไว้ได้แล้วก็มีผลตอบแทนดีอาจจะประมาณสัก
อืม
สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
ครับไม่ต้องไปคาดหวังว่าเงินก้อนนี้คุณจะเอาไปลงในหุ้นเพราะเกิดจังหวะที่มันต้องใช้แล้วหุ้นมันตกมันก็จะไม่ดี
อืม ครับ
เนี่ยครับสองก้อนพอก้อนที่สามเป็นเรื่องของการลงทุนแล้วครับบอกว่าเอ้ยคุณมีแผนจะซื้อบ้านไหมซื้อรถไหมเก็บเงินไว้เพื่อเกษียณหรือยังไม่รู้จะทำอะไรอยู่ในก้อนที่สามนี่แหละครับแล้วค่อยมาซอยย่อยกันว่าจริงๆแล้วคุณจะเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนอะไรคาดหวังอะไรจากมัน
อืม อืม
ครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นในตัวก้อนที่สามเนี่ยเป็นตัวที่จะบ่งชี้ว่าเรามีศักยภาพในการที่จะนำเงินตรงเนี้ยไปลงทุนอะไรบ้างแล้วก็ตรงไหนก้อนไหนที่เราจะรับความเสี่ยง ที่เหมาะกับตัวเราได้มากที่สุดด้วย
ใช่ครับ
อืมครับคราวนี้กลับมาที่สิ่งที่เบสิกที่สุดเลยว่าสำหรับคนที่ต้องการจะเริ่มซื้อกองทุนซื้อขายกองทุนเหล่านี้เนี่ยเขาต้องเดินไปที่ไหนครับ
ถ้าพูดถึงวิธีการใช่ไหมครับบอกว่าตัดสินใจกองทุนแล้วแล้วก็เลือกแล้วว่าอ่ะเริ่มต้นที่กอง
อืมครับ
กองทุนตราสารหนี้สำหรับเงินประเภทก้อนหนึ่งก้อนสองก่อนอย่างนี้
อ่าอยากจะลงกองทุนอ่า
ผมบอกว่าปัจจุบันกองทุนรวมสามารถซื้อขายได้ผ่านช่องทางจำหน่ายนะครับซึ่งมีทั่วไปโดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ที่รู้จักกันดีธนาคารพาณิชย์แทบทุกแห่งในบ้านเรานะครับขายกองทุนรวม นะครับเขาเป็นตัวแทนขายของกองทุนรวม
อืม ครับ
ต้องเรียนว่าธุรกิจกองทุนรวมเนี่ยบริหารจัดการโดยสิ่งที่เรียกว่าบลจหรือบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะครับอันนี้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ธนาคารเป็นตัวแทนขาย นะครับคุณสามารถเดินไปธนาคารไหนก็ได้แล้วก็บอกว่า
อืม
คุณต้องการซื้อกองทุนรวมกองทุนแบบไหนที่คุณต้องการคุณลองบอกเขาหรือว่าให้เขาอธิบายให้ฟังก็ได้ว่ามีอะไรบ้างครับ
อืม อืมครับซึ่งเดี๋ยวนี้ถ้าไปแบงก์จะเริ่มเห็นมีเคาน์เตอร์เขียนว่า กองทุนใช่ไหมฮะก็ได้อย่างเช่นว่าคุณเสกสรรมาจากบลจบัวหลวงก็ถ้าใครเป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพ เดินไปที่ธนาคารกรุงเทพก็อาจจะสามารถไปเปิดบัญชีของบลจบัวหลวงได้ที่ธนาคารกรุงเทพเลย
ได้ครับคือเนื่องจากว่าต้องเรียนว่าลูกค้าของกองทุนรวมส่วนใหญ่ทุกวันนี้เราขายผ่านธนาคารเพราะว่านั่นคือฐานที่ฐานที่เก็บเงินกันไว้
อืม ครับ
ใช่ไหมครับสิ่งที่บลจบัวหลวงทำหรือว่าหลายๆบลจทำก็คือว่าถ้าลูกค้ามาซื้อกองทุนกับเราถ้ามันเป็นกองทุนประเภทบริหารเงินเงินเข้าออกเนี้ยเราจะมีสมุดให้คุณไปเปิดบัญชีเหมือนเปิดบัญชีธนาคารนี่แหละครับแต่เปิดเปิดบัญชีกองทุน
อืม อืม อืม
เราจะมีสมุดกองทุนให้คุณเหมือนกันเป็นหลักฐาน
ครับ
นะครับแล้วก็สามารถติดต่อซื้อขายหลังจากเปิดครั้งแรกแล้วคุณจะซื้อขายทุกครั้งไปที่ธนาคารทุกครั้งก็ได้
อืม
หรือคุณจะใช้บริการระบบอินเทอร์เน็ตซึ่งหลายๆบลจก็มีได้หรือธนาคารที่เป็นในเครือธนาคารใหญ่มีตู้
อืม
เอ ที เอ็ม ก็ซื้อขายผ่าน เอ ที เอ็ม ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับรวมทั้ง
ครับ
ช่องทางอื่นๆเช่นระบบโทรศัพท์หรืออะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้ครับเรียกว่าช่องทางมีเยอะมาก
อืม อืมครับผมแต่ว่ามีคนก็มักตั้งคำถามว่าเวลาที่เราให้คนไปบริหารเงินเนี่ยเขาเหมือนเราจ้างเขาไปบริหารเราต้องไปดูค่าธรรมเนียมต่างๆเขาว่าเขาคิดค่าธรรมเนียมเราแพงหรือไม่ ที่เขาเรียกว่าเอ่อค่าธรรมเนียมการจัดการเหล่านี้นะฮะ
อ๋อจำเป็นครับจำเป็นเพราะผมผมเรียนว่ากองทุนรวมเนี่ยคือเราการที่เรียกว่าจ้างจ้างให้มืออาชีพทำงานให้
อืม
พวกคนกลุ่มนี้กลุ่มคนกลุ่มนี้หรือว่าคนในบลจหรือทั้งผมเองเนี่ยเราทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีรายได้จากค่าธรรมเนียมนะครับที่เป็นบริหารจัดการพอฟังดูตรงนี้ตกใจอุ้ย ฝากพันธบัตรมันได้อยู่แค่เท่าไหร่เอง
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยแล้วมาคิดกันมันจะเหลืออะไร
อืม
ผมเรียนว่าค่าธรรมเนียมการจัดการทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีค่าธรรมเนียมการจัดการที่ต่ำต่ำที่สุด
อืม
เรียกว่าต่ำในกลุ่มที่ต่ำมากของของทั่วโลกเลย
อืม
นะครับ อย่างเช่น กองทุนตราสารหนี้อาจจะเก็บค่าธรรมเนียมแค่ประมาณ ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
โอ้
หรือ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า เต็มที่ก็ไม่เกินอยู่ประมาณนั้นนะครับ นี่คือต่อปีนะครับ
ครับ
ต่อปี แล้วก็ถ้าเป็นกองทุนหุ้นก็อาจจะสักประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าค่อนข้างต่ำ
อืม
นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆ อาทิเช่น ค่าดูแลค่าธรรมเนียมผู้ดูแลผลประโยชน์ ซึ่งอันนี้ต้องผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจและต้องรู้จักไว้เลยว่า เอ๊ะ แล้วใครเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์
อืม
ผมเรียนอย่างนี้ครับว่ากองทุนรวมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเม็ดเงินมันใหญ่มากนะครับ ในระบบเรามีอยู่ สองจุดประมาณ สองหมื่น เอ่อ สองจุดสองล้านสามหมื่นล้านนะครับ
อ๋อสองล้านสามหมื่นล้าน
ใช่ใช่ใหญ่มาก
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่า เอ๊ะ แล้วเอาเงินไปฝากไว้เนี่ยไว้ใจได้ยังไงว่าจะไม่หายจะไม่โดนขโมยไม่โดนยักยอกเพราะยังเคยได้ยินเลยว่าฝากไว้กับธนาคารยังมีปัญหาใช่ไหมครับ
อืมครับ
เราบอกว่าจริงๆกฎหมายแล้วก็บ้านเราเนี่ยให้ความสำคัญกับตรงนี้เยอะมาก แล้วก็กำหนดไว้ชัดเจนเลยครับว่ากองทุนรวมจะต้องตั้งเป็นนิติบุคคลต่างหาก
แยกจากตัวบริษัท
ใช่ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นเช่นว่าแม้ว่าผมซื้อหน่วยลงทุนของบลจบัวหลวงไม่ใช่ว่าผมเอาเงินไปอยู่กับบลจบัวหลวงไม่ใช่
บริบลจบัวหลวงมีหน้าที่บริหาร
อืม
กองทุนรวมเนี่ยพอจดทะเบียนระดมทุนเสร็จไปตั้งเป็นกองทุนเสร็จจดทะเบียนปุ๊บเป็นนิติบุคคลเลยนะครับ
อืม
กองทุนรวมเนี่ยจะว่าจ้างบลจเป็นผู้บริหาร
อืม
ว่าจ้างบลจเป็นผู้บริหารให้ แล้วก็มีผู้ดูแลผลประโยชน์กับผู้รับฝากทรัพย์สิน
ครับ
คือบลจบริหารเงินก็ไม่ได้อยู่ในมือเรานะครับ มีอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นบุคคลเรียกว่าเป็นบุคคลกลางบุคคลที่สาม
อืม
ซึ่งห้ามเป็นบริษัทในเครือเราด้วย
อ๋อถึงแม้ว่าอันนี้เป็นกองทุนภายใต้กองทุนของบลจบัวหลวง
ใช่ครับ
บลจไทยพาณิชย์บลจทหารไทยซึ่งมีชื่อเหมือนชื่อแบงก์ก็แล้วแต่
ใช่ครับ
แต่ว่าเงินเหล่านี้ก็ไม่ได้อยู่ในในบลจเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในแบงก์เหล่านี้เลย
ต้องเรียกว่าคนที่ดูแลรักษาเงินเหล่านี้แล้วก็ควบคุมให้ผู้จัดการกองทุนบริหารเงินตามนโยบายเอ้ยกองทุนตราสารหนี้คุณซื้อหุ้นไม่ได้อยู่แล้วเอ้ยคุณเอาไปซื้อหุ้นนะก็จะมีคนที่เรียกว่าผู้ดูแลผลประโยชน์
อืม อืม ครับ
นะครับซึ่งส่วนผู้ดูแลผลประโยชน์ก็จะเป็นผู้รับฝากทรัพย์สินไปในตัวส่วนใหญ่อยู่แล้วว่า ดูแลคอยดูแลว่าแต่ละวันแต่ละวันนะผู้จัดการกองทุนทำงานถูกต้องไหม
อืม
นะครับเป็นตัวกลางที่ดูแลให้เรา แล้วผู้จัดการกองทุนสมมุติว่าเราทำออเดอร์ซื้อหุ้นเสร็จ เราต้องส่งออเดอร์ไปที่ผู้ผู้รับฝากทรัพย์สินผู้ดูแลผลประโยชน์ตรงนี้เขาก็จะเป็นคนเอาเงินไปจ่ายค่าหุ้นให้เราเซ็นเช็คออกอะไรออก
อืม
เพราะฉะนั้นเงินจะไม่ได้ผ่านมือบลจเลย
เงินไม่ได้ผ่านมือของผู้จัดการกองทุนแม้ว่าเราจะมีข่าวว่าคนนั้นเป็นผู้จัดการกองทุนนี้คนนี้ผู้จัดการกองทุนนั้นเขาเป็นเพียงเป็นเพียงแค่คนคิดกลยุทธ์เหรอฮะแล้วก็
ใช่ คนดำเนินการบริหารจัดการ
คนดำเนินการ บริหารจัดการแล้วต้องมีการส่งคำสั่งไปยัง ผู้รักษาผลประโยชน์เหล่านี้
ใช่ครับผมผมพยายามจะย้ำตรงนี้เพื่อให้เห็นภาพว่าเฮ้ยกองทุนรวมมันไม่ใช่อะไรที่ว่าเฮ้ยบริษัทจัดการผู้จัดการกองทุนจะยักยอกหรือจะเอาเงินแล้วจะวิ่งหายเชิดไปอันนี้ไม่ใช่ไม่มีเลยจะแยกกันตรงนี้เป็นต่างหากกฎหมายให้ความสำคัญเยอะนะครับถ้าสมมุติว่าเราเทียบอย่างนี้ก็ได้ว่าถ้าผู้ลงทุนในหุ้นนะครับพี่ลงทุนแล้วก็เล่นหุ้นผ่านโบรกเกอร์บริษัทหลักทรัพย์เนี่ย
อืม อืม ครับ
กฎหมายยังให้ความสำคัญหมายถึงว่าจะเข้มงวดน้อยกว่าบลจด้วยซ้ำเพราะ
อืม
คนที่ลงทุนในหุ้นเนี่ยเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาจะลงทุนอะไรที่มันมีเรื่องของความเสี่ยงอะไรขึ้นเยอะ แต่คนลงทุนในกองทุนรวมเนี่ย ปัจจุบันอย่างที่ผมบอกประมาณ สอง ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นกองทุนตราสารหนี้
อืม
ซึ่งคนที่อยู่ในกองทุนตราสารหนี้คือคนที่ไม่ได้ต้องการความเสี่ยงอะไรมากมายหรอก ต้องการจะ safe safe ไว้นั่นแหละเพียงแต่ว่าอยากให้ผลตอบแทนที่มันดีกว่าการแช่ไว้ในเงินฝากอย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นกลตจะให้ความสำคัญกับคนกลุ่มนี้เยอะ
อืม
จึงได้ออกแบบรวมทั้งตั้งกฎกติกาต่างๆของกองทุนในการทำงานว่า เฮ้ยคุณต้องคุ้มครอง ต้องมีระบบการตรวจสอบ ต้องมีการวัดทั้งภายในภายนอกทั้งส่วนกลางในการดูแลเงินพวกนี้อย่างดีครับ
อืมครับถ้าเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยวิธีการเลือกบลจ ที่เหมาะสมกับตัวเรานะครับเลือกผู้บริหารจัดการเงินให้เราเนี่ยควรจะเลือกอย่างไรครับดูอะไรครับ
ถ้าเลือกบลจผมผมเรียนย้อนกลับไปว่าไอ้เงินที่เป็นแบบผมแบ่งเป็นสามก้อน
ครับ
นะครับสิ่งแรกคือก่อนที่เลือกบลจเราต้องเลือกว่าเราจะลงทุนอะไร
อืม
ผมสมมุติว่าเราเลือกแล้วแหละว่าเราจะลงทุนหุ้นนะครับผ่านกองทุนหุ้นเนี่ยไม่ลงทุนเอง
อืม
สิ่งที่ต้องดูครับอย่างแรกคือคุณ สามารถ คุณทำธุรกรรมกับธนาคารแห่งไหน
อืม
นะครับแล้วก็การติดต่อกับบลจแห่งนั้นมีความสะดวกสบายมากน้อยแค่ไหน
อืม
อาทิเช่นบลจที่เป็นในเครือธนาคารใหญ่ๆคุณสามารถเดินทางไปที่สาขาธนาคารนะครับแล้วก็ทำธุรกรรมผ่านเขาได้อันนี้เป็นเรื่องของความสะดวกสบาย
อืม
หรือว่าบางคนบอกว่าผมไม่ชอบไปธนาคารละเสียเวลางานเยอะผมถนัดอินเทอร์เน็ตคุณก็ดูซิว่าเขามีบริการอินเทอร์เน็ตให้คุณไหม
อืม อืม
นะครับเขามีบริการ เอ ที เอ็ม ใต้ตึกของคุณเนี่ยคุณมีตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารนี้อยู่คุณใช้ประจำอยู่แล้วมีความสะดวกไหม
อืม อืม อืม
อันที่สองคือความน่าเชื่อถือและความน่าไว้วางใจของตัวบริษัทจัดการ ผมเรียนตั้งเมื่อกี้ผมเรียนแล้วว่ามันมีกฎหมายควบคุมดูแลเยอะ
ครับ
ก็จริงแต่มันก็เป็นธรรมดาครับเพราะผู้จัดการกองทุนเขาก็คือคนที่รับจ้างทำงานเหมือนกัน มันอาจจะลงทุนและอาจจะถูกหรือจะผิดก็ได้อันนี้ต้องยอมรับความจริงว่ามันมันมีความเสี่ยงของการฝากตรงนี้ที่ผ่านมาแม้ว่าผลตอบแทนหรือสิ่งที่ได้จากการลงทุนในกองทุนเนี่ยระยะยาวแล้วเนี่ยมันจะมันจะดีแล้วมันก็จะโอเคสำหรับผู้ลงทุนก็ตามนะครับแต่
อืม
บางทีคุณย้อนดูประวัติของกองทุนกองนั้นนิดนึงว่าจริงๆแล้วกองทุนกองนั้นมีประวัติเป็นยังไงผู้บริหารบลจนั้นเอ๊ะเขาอยู่กันมานานแค่ไหนมีความไว้น่าเชื่อน่าเชื่อถือแค่ไหนหรือว่า
อืม อืม
พอเปลี่ยนผู้จัดการพอเปลี่ยนผู้บริหารแล้วผลตอบแทนเปลี่ยนไปเลยพลิกไปเลยอย่างเงี้ยคุณก็ต้องดูว่าเอ๊ะแล้วคนใหม่ที่เขาเข้ามาเนี่ยเคยอยู่ที่ไหนผลงานเป็นยังไงอันนี้อาจจะต้องดูอยู่บ้างเหมือนกันครับ
อืม อืม อืมครับ
แต่ผมจริงๆผมให้ความสำคัญกับการเลือกประเภทของหลักทรัพย์หรือประเภทของกองทุนที่จะลงทุนมากกว่าการเลือกบลจ
อืมเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราต้องมาคุยกันถึงเรื่องนี้ว่าแต่ละกองทุนมีประเภทอะไรกันบ้างนะครับแต่มักจะมีคำถามโดยรวมว่าเอ๊ะเรา จ่ายเงินค่าบริหารจัดการกองทุนไปแล้วเนี่ยแต่บางครั้งทำไมบริหารไม่ได้ตามผลตอบแทนที่เคยมาเป็นในอดีต เรียกร้องเพิ่มได้ไหมครับ
ต้องเรียนว่าโดยหลักของการลงทุนแล้วการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลเกิดการตัดสินใจเราจะได้ยินประโยคนี้บ่อยมาก
อืม ครับใช่
การทำงานตรงนี้เหมือนกันนะครับคือผมเรียนว่าหลักการของกองทุนรวมบ้านเราเนี่ยสำนักงานกลตไม่ให้มีการคิดผลตอบแทนหมายถึงว่ามีการคิดค่าธรรมเนียมจากกำไรที่ทำได้
อืม อืม
คือให้มันคิดเป็นค่าทำงานไป ที่ผมบอกว่า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่เขาคิดยังไงคิดเป็นรายวันเลยครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วหารสามร้อยหกสิบห้าวัน
อืม
เอ็น เอ วี วันนี้เป็นเท่าไหร่ก็คูณไปแล้วก็เก็บไปเป็นวันๆคือวันอาทิตย์วันละนิดวันละนิดพอครบหนึ่งเดือนก็มีการโอนเงินนั้นจ่ายให้กับบลจ.ในฐานะที่เป็นผู้จัดการ
อืม อืม
กองทุนโอนให้กับผู้ดูแลผลประโยชน์ในฐานะผู้จัดผู้ผู้ดูแลผลประโยชน์ตามค่าธรรมเนียมเขาก็ประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์ อะไรก็ว่ากันไป
อืม
รวมทั้งค่าธรรมเนียมนายทะเบียนผู้ที่คอยดูแลว่าจริงๆแล้ว เอ๊ะทะเบียนลูกค้ามีจำนวนกี่หน่วยกี่คนพวกนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายต่างๆจะตัดออกมา
อืม
ตรงนี้บางคนบอกว่าเอ้ยฟังแล้วมีค่าธรรมเนียมเยอะนู่นนี่นั่นไปหมดผมเรียนอย่างนี้ครับว่ากองทุนโดยส่วนใหญ่แล้ว total ของค่าธรรมเนียมกับ return ที่ได้เนี่ย เขาจะบริหารจัดการให้มันโอเค
อืม
ความหมายคือว่า โดยธรรมชาติของกองหุ้นอย่างปีที่แล้วเนี่ยกองหุ้นบางกองให้ผลตอบแทน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าธรรมเนียมพวกนี้และผลตอบแทนที่คุณได้มันหักค่าธรรมเนียมไปหมดแล้วนะครับหักค่าธรรมเนียมรายปีพวกนี้ไปหมดแล้วนั่นคือสิ่งที่คุณได้
อืม อืม
ตรงนั้นนะครับตอนนี้อันนี้คือสิ่งสำคัญที่ต้องดูตรงนั้น
อืม ครับเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับในช่วงต่อไปกลับมาคุยกับคุณเสกสรรกันต่อถึงประเภทของกองทุนรวมที่น่าสนใจในการลงทุนครับ